สวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมก็วันนี้ช่วงเย็นเนาะจะมารีวิวแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเกษตรให้พี่ๆน้องๆเราได้ชมกัน แล้วก็เผื่อใครสามารถเอานำไปปรับใช้กับสวนตัวเอง หรือนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้อะไรเงี้ยก็ จะยินดีมากเลยครับ วันนี้เรามารีวิว แอปที่ชื่อว่าแอป เดี๋ยวนะครับ ตลาดแอปเนาะก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ในใน iOS ก็มีนะครับ ใน iPhone ก็อยู่ใน ของ iOS ก็สามารถดาวน์โหลดมาใช้ได้เหมือนกัน พอดีผมใช้ Android อยู่มันก็เลยเป็น Play Store อันนี้เราพิมพ์จริงๆเราพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ตลาดแอป นี่ตัวนี้ครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปดูที่ตัวแอปพลิเคชันกัน อันนี้ผม เดี๋ยวออกจากระบบไปดูก่อน ก็ ลงทะเบียน ใช้ฟรีนะครับ อันนี้เราก็กรอกข้อมูล ตามนี้ไปเลย ผม ลงทะเบียนไปแล้ว ผมก็เลย เดี๋ยวผมเข้าสู่ระบบโดยผ่านหมายเลขโทรศัพท์เนาะ อ่าตอนนี้ก็อยู่ในหน้าแอปพลิเคชันแล้วก็ในหน้าแรกก็จะมีนี่ครับ พยากรณ์อากาศ แล้วก็ราคาสินค้าเกษตรก็มี นี่ครับผมรีวิวคร่าวๆเนาะเดี๋ยวรายละเอียดที่ท่านใดได้ลองใช้ถ้าติดตรงไหนก็ เข้ามาสอบถามได้ทีเนาะ เนี่ยครับก็มีราคาสินค้าเกษตรรายวันเลยอันนี้ก็เป็น ราคาข้าวเนาะอ้างอิงสสกความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาต่อตันข้าวข้าวเปลือกเจ้าพันธุ์สุพรรณบุรีความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาตันละ หนึ่งหมื่น บาท นะฮะก็ประมาณนี้ อันนี้สำหรับหน้าที่เป็นราคาสินค้าเกษตรนะเนาะ โอเค ต่อไปก็มีมีมีวัดขนาดพื้นที่เหมือนลิงก์แอปที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเหมือนกันแต่อันเนี้ยจะ เสียอย่างหนึ่งคือเราต้องอยู่ณ ณสวนของเราเราต้องอยู่ที่สวนของเราอ่ะเราถึงจะสามารถวัดพื้นที่ได้มันไม่สามารถ search ได้ อันนี้มันได้จะเพิ่มแปลงลงไป นี่ครับ ก็เนาะใครใครอยู่ที่สวนก็สามารถ search ได้เหมือนกันก็กำหนดจุดเหมือนกัน ผมลองวัดคร่าวๆให้เนาะ เหมือนลิงก์แอปเลยครับเขาก็จะบอกมาเป็น สามงานแปดสิบสี่วาประมาณนี้ครับเนาะเราไปกันเร็วๆเลยนะ อ๋อต่อไปก็มีอะไหล่และเคมีเกษตรอันนี้จะเป็นค้นหาร้านค้าแต่เท่าที่ผมดูเนาะมันบางทีมันยังไม่ได้อัปเดตอ่ะ คือบางพื้นที่อย่างเงี้ยก็ยังไม่ค่อยมีอย่างส่วนผมที่ตาคีนครสวรรค์เนาะ ก็มีมีอยู่ห่างๆมีใกล้สุดก็นู่นเลยครับสัพยาชัยนาท ก็ลองดูครับถ้าในพื้นที่พี่ถ้าในพื้นที่พี่ท่านใดมี มีร้านค้าเกษตรที่ลงทะเบียนกับแอปนี้ไว้เนี่ยก็เราก็สามารถหาแผนที่ร้านเขาได้ ต่อไปส่วนต่อไป ค้นหาผู้ให้บริการการเกษตรก็เกี่ยวกับงานบริการด้านการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็น รับเกี่ยวข้าวด้วย ด้วยด้วยรถเกี่ยวข้าวอะเนาะหรือไม่ก็พ่นยาไถรถไถอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะมีให้เลือกหมวดหมู่ว่าเราปลูกอะไรอยู่มันก็จะมีบริการขึ้นมา อ่ะผมลองข้าวแล้วกันเนาะแถวตาคีนครสวรรค์ มี ขายข้าวเยอะ อืมแต่ก็ยังไม่ค่อยอัปเดตเนาะ อันนี้ก็ยังไม่มีผู้ให้บริการเท่าไหร่เดี๋ยวดูที่ไทรน้อยที่ผมอยู่ปัจจุบัน อ๋ออันอันนี้มีนะครับที่ลาดบัวหลวง แล้วก็บ้านกลางศรีประจันนะเนาะ ก็นี่เขาก็จะมี นะครับ ให้สามารถแชท กับ ผู้ให้บริการได้เลย ก็ลองดูคร่าวๆก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นตารางนัดหมายเนาะ เราก็ระบุ ระบุพื้นที่ไปนะครับเราจะนัดเขาวันไหน ให้เขามาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย หน้านี้ก็จะ บอกว่าเขาให้บริการรถขนเกษตรตรงนี้เนาะ นี่เนาะ รถขนส่งเกษตรห้าร้อยบาทต่อตันพื้นที่ให้บริการ ก็เหมือนรถขนข้าวครับ ก็ถ้ามี เอ่อเขาเรียกว่าไง ถ้ามีผู้ให้บริการมา มาสมัครในแอปเนี้ยเนาะเราก็สามารถถ้าสมมติว่าอ่าอย่างบ้านพี่มีรถไถว่างๆอยู่เงี้ยก็สามารถ register กับแอปนี้เพื่อ เอ่อเปิดหาลูกค้ารับไถก็จะคนที่ใช้แอปพลิเคชันนี้ก็จะเจอเจอเราเหมือนกันแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ แต่ก็ดูแล้วก็ยังไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่เนาะ ก็เป็นแอปพลิเคชันที่ที่ค่อนข้างโอเคเนาะทำให้เกษตรกร ผู้ผู้ว่าจ้างและผู้รับจ้างเนี่ยสามารถเจอกันโดยไม่ต้องผ่านคนกลางแต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นเป็นเทคโนโลยีอ่ะเกษตรกรเราเนี่ยบางท่านก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยในการเข้าใช้ใช้โทรศัพท์ใช้เทคโนโลยีในการ หาผู้ให้บริการเนาะบางทีก็รู้จักกันอยู่แล้วแถวบ้านอะไรเงี้ยก็ว่าบานจ้างกันอยู่แถวบ้านอะไรเงี้ยก็โดยทั่วไป ก็เลยในแอปในแอปนี้ก็เลยยังจะไม่ค่อยมี ยังไม่ค่อยมีผู้คนมาใช้บริการเยอะมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าไง บริการก็น้อยหน่อยแต่แล้วแต่พื้นที่นะครับ ถ้าพื้นที่ไหนมีคนใช้แอปพลิเคชันนี้เยอะเข้ามาสมัครเข้ามา register กันหลายๆคนเนี่ยมันก็จะทำให้ เราสามารถมีเครือข่ายเกษตรกรกว้างๆได้เงี้ยเราก็ ก็ผมก็สนับสนุนให้ให้เราใช้ เทคโนโลยีพวกนี้จะได้เข้าถึงลูกค้าแล้วก็เข้าถึง เขาเรียกอะไร service บริการที่เราอยากจะได้ได้ง่ายขึ้นนะเนาะ แล้วก็ ค้นหาช่าง หัวข้อนี้ค้นหาช่างเนาะโอ้โหอันนี้เขาเขาจะขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าไง เป็นยี่ห้อของ ของเครื่องมือที่เราต้องการค้นหาเลย อันนี้ยี่ห้อ อาโกตอมเหรอเขาก็จะมีรถทงรถไถอะไรเงี้ย เราไปดูรถแทรกเตอร์กัน ในแอปนี้ก็จะมี หาบริการเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์เรารถเราเนี่ยเสียส่วนไหนอะไรเงี้ยถ้าสมมติซ่อมทั่วไป เราก็ติ๊กไปที่ซ่อมทั่วไป แล้วก็อ๋ออันนี้อันนี้เขาจะให้เราเราบอกที่อยู่เขาแล้วก็บริษัทพวกนี้จะมาเห็น เห็นข้อความของเรา ว่าเราต้องการอ่านี่ผมลองเฉยๆเนาะ อ๋อเป็นการค้นหา ก็ไม่พบเนาะ จริงๆก็ ฟังก์ชันค่อนข้างเยอะเนาะแต่แต่เหมือนมีเฉยๆเดี๋ยวลองไปดูยี่ห้อที่มัน ที่เราใช้กันทั่วไปเนาะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวหายันมาคูโบต้าอะไรพวกนี้ก่อน เอายี่ห้อหลักๆเนาะฟอร์ดก็ได้ ดูรถแทรกเตอร์ฟอร์ดนะ ซ่อมทั่วไปดำเนินการต่อ แล้วก็อันนี้ผม register ไว้เป็นที่ไร่ที่ตาคีเนาะที่ไร่คำกวีผมก็เลยลองค้นหาดูว่า มีผู้ให้บริการรถแทรกเตอร์ของฟอร์ดอยู่แถวบ้านเราไหม ก็ยังไม่มี ก็ เนาะเดี๋ยวดูอีกอันหนึ่งที่เป็น เอาเอารถตลาดก่อนนี้หน่อย โฟตอน ฮิตาชิโฮโก โคโตอิ อ่ะเดี๋ยวดูคูโบต้าหน่อย อ่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้าซ่อมทั่วไปดำเนินการต่อดูที่จะมีไหม ฮิตาชิ อ่ะอย่างเงี้ยก็คือถ้าเป็นยี่ห้อที่เขาเรียกไงยี่ห้อมันมันแพร่หลายที่คนนิยมใช้กันนะมันก็จะมีมี list รายชื่อช่างอยู่เราก็สามารถติดต่อช่างไปได้ อย่างเงี้ยเราก็สามารถแชทไปหาเขาได้เลยว่าเออรถเรามีปัญหาอย่างนี้นะแล้วก็นัดวันเวลาเข้ามาเพื่อเพื่อมาซ่อมที่สวนเราได้เลย ก็ต้องต้องดูเขาเรียกว่าไงเอ่อแบรนด์ที่เรา เอ่อ ยี่ห้อรถหรือยี่ห้ออุปกรณ์ที่เราใช้เนาะ ให้มันเป็นยี่ห้อตลาดหน่อยถ้ายี่ห้อลึกๆอะไรเงี้ยมันก็หาช่างยากตามเขาเรียกไง ตาม demand supply ตามความต้องการนะเนาะ ก็ประมาณนี้ส่วนหัวข้อถัดไปก็หาเพื่อน ใกล้ๆเขาก็จะ search จากข้อมูล ผู้มาสมัครในนี้เนาะว่าใครอยู่ใกล้เราบ้างที่ใช้ตลาดแอปพวกนี้บ้าง ก็ใช้เวลานิดนึง นี่ครับในไทรน้อยก็ตอนนี้ผมอยู่ไทรน้อยเนาะคนไทรน้อยก็ใช้กันเยอะเหมือนกันเนาะ ก็สามารถเดี๋ยวนะผมลอง อืม คุณต้องการสนทนากับผู้ใช้งาน ท่านนี้หรือไม่ อ๋อก็หาผู้ใช้ แอปตลาดแอปเนี่ย ที่อยู่ใกล้เคียงกับเรา ก็สามารถพูดคุยกับเขาได้ถ้าเรา ติดปัญหาอะไรเงี้ยเนาะ ก็เอาในหน้านี้ถ้าสมมติว่าเรามีรถไถเงี้ยเราอยาก รับงานในตลาดแอปอันเนี้ยเนาะเราสามารถเพิ่มเพิ่มงานบริการเกษตรไปก็ได้แต่ต้อง register ก่อนเนาะ ก็คือรับ โอ ที พี อันนี้ผมรีวิวให้ดูเพิ่ม รีวิวให้ดู เอ่ออันนี้ผมติ๊กให้ดูเฉยๆก่อนเนาะผม ไม่ได้มี ผลิตภัณฑ์หรือไม่ได้มีบริการอะไรที่จะให้บริการเขานะ เพิ่มงานบริการซ่อมเครื่องจักรอ๋อถ้าเราเป็นช่างอย่างเงี้ยเราก็สามารถยืนยันตัวตนได้เนาะเพื่อรับงานให้ลูกค้าที่ต้องการจะจ้างช่างเนี่ยมาเจอเราได้ผ่านแอปนี้แต่ก็มีการยืนยันตัวบุคคลเหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยว ใครก็ไม่รู้มาลองเข้ามาลองใช้อะไรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นว่าหลอกลวงไปอีกก็จะมีการยืนยันผ่าน โอ ที พี หรือหมายเลขโทรศัพท์อีกทีนึงอันนี้ก็หน้านี้ก็ประมาณนี้เนาะหน้านี้ผมไม่ได้ลองยืนยันตัวให้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าผมไปหลอกลวงอีกพอดีไม่ได้มีบริการอะไรที่จะเอาไปลงประกาศให้บริการในนี้ หน้าแรกก็ประมาณนี้ครับก็มีวัดขนาดพื้นที่ราคาสินค้าเกษตรค้นหาผู้ให้บริการเกษตรค้นหาช่าง ค้นหาเพื่อนแล้วก็ สมัครเป็นผู้ผู้ให้บริการเดี๋ยวดูหน้าต่อไปหน้าต่อไปก็จะเป็น นัดหมายสมมติว่าเราจ้างช่างไปแล้วเรานัดกับช่างไปแล้วตารางนัดหมายหน้านี้มันก็จะมีวันนัดที่คุยกับช่างไว้ว่าเดี๋ยวช่างจะมาซ่อมรถให้เราวันนี้วันนี้นะ การซื้อขาย เนี่ยหน้าการซื้อขายก็จะมีคนมาโพสต์ขายสินค้า ก็จะมีน้ำผึ้งป่าแท้กล้วย อะไรพวกนี้เราก็สามารถจริงๆเราสามารถเอา มาโพสต์ขายได้เหมือนกันสินค้าของเราเนี่ย ก็เพิ่มสินค้าเข้าไปได้ นะเนาะ คงราคาลองใช้ดูครับจริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากเท่าไหร่หน้านี้ ก็ดีครับเราสามารถเอาสินค้าที่เรามีมาโพสต์ขายได้เลย แล้วก็มีประกาศการจ้าง เนี่ยอันนี้ก็ จะมีคนมาประกาศว่าเอ่อ มีให้บริการโดรนเนาะโดรนพ่นยาส่วนมากก็จะเป็นโดรนพ่นยาตัดแต่งกิ่งยูคาอยู่ที่ อันนี้อยู่ที่ชะอำ ตำบลขุนห้วย หัวข้อประกาศจ้างก็คือหาแรงงานขึ้นไม้ยูคายาวสามเมตรไม้ หนึ่งจุดห้า ถึง สาม นิ้ว ขึ้นเทรลเลอร์ไม่ไม้รวมกองไว้แล้วงานเหมา สองพันสามร้อย บาทอันนี้ก็ลงราคาไว้เลยแล้วก็มีรูป รูปประกอบอยู่ในนี้ด้วย เนี่ยครับ อ่าเขาก็จะมาหาแรงงานกันในนี้ มันก็จะอยู่ในหน้าประกาศค้นหา เนี่ยครับ อันนี้เขาก็มาประกาศหาโดรนพ่นยา ปรับพื้นที่ ตัดแต่งกิ่งกำจัดวัชพืช รถขนส่งเกษตรอะไรพวกนี้เนาะ แต่ก็ดูแล้วก็ อัปเดตล่าสุดนี่ วันที่แปดมกราคนก็ไม่ค่อยใช้งานเหมือนกัน คือเกษตรกรก็เข้าใจได้นะครับว่าเกษตรกรรุ่นเก่าเนี่ยเขาค่อนข้างจะคิดว่าเทคโนโลยีมันยากจริงๆแล้วเนาะถ้าคนเราถ้าพวกเรามาช่วยกันใช้แอปอะไรพวกนี้มันก็จะกลายเป็นว่าเราจะมีกลุ่มตลาดของ ของลูกค้าเองของตัวเราเองเพื่อจะขายสินค้าหรือจะหาบริการอะไรได้ง่ายขึ้นนะเนาะ อันนี้มันก็ คือแอปเขาค่อนข้างดีนะหัวข้ออะไรเยอะเลยคือมีหมวดหมู่ให้เลือกเยอะเหมือนกันแต่ทีนี้คือ มันมันยังไงอะบางทีเข้าถึงเกษตรกรได้ยากนิดนึง ไม่มีคนอธิบายแล้วก็บางเกษตรกรรุ่นเก่าๆบางทียังใช้โทรศัพท์แบบกดอยู่อะไรเงี้ย หน้าหน้านี้หน้าสุดท้ายก็จะเป็นพวกข่าวสาร ฟีเจอร์ใหม่อ่ะอันนี้มีการอัปเกรดอะไรเขาก็จะมาบอกในฟีเจอร์นี้เนาะ ก็วัดพื้นที่ได้อะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีวันสำคัญปัจจัยอันนี้เป็นพวกสาระความรู้เนาะปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดภัยแล้ง พร้อมด้วยวิธีเอาตัวรอดของเกษตรกรอะไรเงี้ย ก็จะมีบทความมาให้เราอ่าน นะครับ ก็ดีครับผมถือว่า แอปนี้ค่อนข้างโอเคเลยเนาะ แต่ก็เสียดายไปนิดนึงว่าคนใช้งานน้อยไปหน่อยบางบางฟังก์ชันบางบริการ มันมันยังน้อยไปนิดนึงมันก็ทำให้แบบเออดูเหมือนแอปร้างไปนิดนึงแต่ก็จริงๆก็เป็นเป็นแอปที่โอเคเลยครับถ้าเกษตรกรรุ่นใหม่ๆอย่างพวกเราอะไรเงี้ยอยากอยากส่งเสริมอยากมีเครือข่ายอะไรเงี้ยผมว่าแอปนี้ก็ก็ค่อนข้างโอเคเลย ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็พามาดูแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเกษตรอีกหนึ่งแอปเนาะชื่อตลาดแอปเป็นแอปสื่อกลาง ที่เป็นพื้นที่ไว้สำหรับจำหน่ายสินค้าการเกษตรก็ได้หรือเราต้องการสินค้าการเกษตรก็สามารถมาเลือกซื้อได้ในนี้ แล้วก็เป็นตลาดกลาง ซื้อขายบริการบริการในที่นี้หมายถึงบริการทางด้านการเกษตรเนาะอย่างเช่นปรับพื้นที่รถแมคโครรถเกี่ยวข้าวอะไรเงี้ยถ้าเราต้องการบริการพวกนี้เราก็สามารถมาโพสต์หา โพสต์หาบริการพวกนี้ในแอปนี้ได้หรืออย่างสมมุติว่าบ้านผมมีรถไถว่างอยู่ผมอยากเปิดให้เป็นแบบเขาเรียกไงเปิดรับงานนะผมก็สามารถมาโพสต์ในนี้เพื่อ เพื่อหาลูกค้าหรือมาโพสต์รอไว้เผื่อลูกมีลูกค้ามาอยู่ในใกล้พื้นที่ของเรามาเจอเราในแอปเนี้ยก็สามารถดีลกันแล้วก็ตกลงกันโดยตรงได้เลยไม่ต้องผ่านคนกลาง ครับผมวันนี้ก็มารีวิวแอปเนี้ยเนาะก็คือแอปพลิเคชันดีๆเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยมีเยอะมากเลยผม ผมลองใช้แล้วผมรู้สึกว่าเออบางบางเจ้าเนี่ยบางบริษัทเนี่ยเขาตั้งใจทำมาให้เราใช้แล้วก็แล้วก็ฟรีด้วยนะส่วนมากเนี่ยฟรีเลย แต่เออเขาเรียกว่าไง เกษตรกรยุคเก่าเกษตรกรรุ่นเก่าคือบางครั้งเขายังไม่ได้ เขาเข้าถึงเทคโนโลยีไม่ค่อยได้อะไรประมาณนี้เราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่อ่ะผมผมเชิญชวนให้ทุกคนมาสนับสนุนสนับสนุนผู้ ผู้พัฒนาแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการเกษตรพวกนี้ผมว่ามันเป็นแหล่งแหล่งความรู้แหล่งเรียนรู้แหล่งสร้างตลาดสร้างรายได้ได้เยอะเลยครับถ้าถ้าเราทุกคนมาช่วยกันใช้เนาะมันก็จะกลายเป็นสังคม เป็นโซเชียลที่เกี่ยวกับการเกษตร นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็มารีวิวแอปพลิเคชันการเกษตรให้พี่ๆทุกคนได้ดูแอปมีเยอะมากเลยครับผมตั้งเป้าไว้ว่า ทุกเย็นเนาะประมาณช่วงค่ำๆทุ่มถึงสองทุ่มอะไรเงี้ยผมก็จะมารีวิวแอปเกษตรพวกนี้ลงลงช่องเผื่อ แอปตัวไหน เป็นประโยชน์กับใครได้บ้างอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็อยากจะสนับสนุนผู้ ผู้พัฒนาแอปเกี่ยวกับการเกษตรด้วยคือเขาทำมาเขาตั้งใจทำมาแต่ไม่มีคนใช้บางทีมันก็ เขาเรียกไงหมดกำลังใจไปมันก็ไม่มีอะไรที่จะพัฒนา เทคโนโลยีเกี่ยวกับการเกษตรต่อไป ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเกษตรปลูกฝรั่งมันเบอร์รี่ไผ่ตรงลืมแล้ง แล้วก็การทำเกษตรทฤษฎีใหม่โคกหนองนาเกษตรผสมผสานก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ช่องใต้คลิปนี้ก็ได้หรือจะ มีคำถามส่วนตัวอยากจะพูดคุยกันส่วนตัวก็สามารถโทรเข้ามาได้ทุกๆคลิปผมลงเบอร์ติดต่อของผมส่วนตัวไว้แล้วก็สามารถโทรเข้ามาได้ถ้าผมว่างก็จะรับทันทีแต่ถ้าไม่ว่างเดี๋ยวผมโทรกลับถ้าผมเห็นเบอร์เนาะส่วนใครอยากคุยใน Facebook ส่วนตัวก็มี Facebook พี่ต้อมเว้นวรรคไร่คำกวีเนาะก็สามารถ add friend add friend มาเลยนะครับคือบางบางท่านไม่ได้ add friend มาแต่ทักมาเนี่ยบางทีมันไม่ได้มันไม่เด้งขึ้นมาที่มันไม่แจ้งเตือนอะที่เฟซของผมนะบางทีมันตอบช้าไปเป็นเดือนๆเนี่ยต้องขออภัยด้วยคือถ้าอยากคุยกันก็ add add friend มาเลยครับผมยินดี เป็นเพื่อนครับทุกท่านเลยอ่าก็เนี่ยเนาะ อ่าสำหรับใคร ต้องการพูดคุยผ่านทางแฟนเพจก็มีเพจ Facebook พี่อ่าเพจ Facebook ไร่คำกวีเนาะก็สามารถ เข้ามาพูดคุยกันได้มีหลายช่องทางแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่ทิ้งไว้เนี่ยสามารถเมมชื่อแล้วมันก็จะกลายเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็สามารถ ไลน์ มาคุยกันก็ได้ถ้าใครไม่สะดวกโทรอะไรเงี้ยเนาะ ครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ไปนะครับสวัสดีครับ